สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์หลังจบรายการ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง สนามที่ สาม รอบแรกไปเรียบร้อยนะครับ สรุปว่าสาวไทยของเราตอนแรกที่อยู่อันดับที่ สิบเก้า ของโลก นี่คืออันดับโลกของเราก่อนแข่ง วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ แต่เมื่อมาล่าสุดตอนนี้ขยับพุ่งมาเป็นอันดับที่ สิบสี่ ของโลก และได้คะแนนโลกเพิ่มกว่า สามสิบสาม แต้ม นี่คือสิ่งที่น่าชื่นชมมากๆเลยนะครับสำหรับสาวไทย ซึ่งถือว่าไทยคะแนนโลกขยับได้คะแนนบวกเพิ่มมากที่สุด เป็นอันดับสองนะครับรองจากอิตาลี ซึ่งอิตาลีได้ได้ไป สามสิบห้า แต้ม และเราครับเพิ่มมา สามสิบสาม แต้ม สุดปังนะครับ ทั้งฝีมือที่เก่งกล้า และการสร้างสถิติที่ดีงาม ทำให้ตอนนี้สาวไทยเข้าไปอยู่ในใจของแฟนๆ หลายๆคนแล้วครับ ไม่ว่าจะแฟนชาวไทยหรือแฟนต่างชาติ